เป็นจั่งใดครับเฒ่าแก่ น้ำนี่มันจักเม็ดนี่
ประมาณประมาณสิบเมตรครับ
พอใช้บ่
ที่ที่ที่ผ่านมาก็บ่เคยแห้งได้ครับถึงเมษานู่นแหละครับ
นี่มีปลามีหยังบ่ได้เลี้ยงไว้บ่
โอ้เลี้ยงครับมีทุกอย่างครับมีสารพัดครับปุ๊กไอ้ปลามีทุกอย่างครับ
อ๋อ โอ้จั่งเลิกๆจั่งซี้เอากินจั่งใดล่ะบัดทีนี้
ไปกินบ่ได้แล้วครับ <laughs> บ่กิน
นี่
<laughs> มันลึก บ่แห้งเด้
สงกรานต์นี่โครงการว่าสิมาล้มทับเอาปลาเผาเด้อนี่ว่าจั่งใดนี่
ได้เยอะครับ ได้เยอะ
แต่ว่าเจ้าของสวนนี่ก็ต้องเป็นเจ้าภาพหาให้เดะ
หาบ่ยากเลยครับ <laughs> มีแห่มีหยังก็ได้เยอะครับ
โอ้
<laughs> ว่าแต่ผู้มายามเนี่ยเอียเอาหยังติดมือมานำบ่
เอาก็สิมีอยู่ล่ะไว้เซอร์ไพรส์ตอนนั้นเอา
ดิ
มันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนแหล้วเนาะปลากับของยามเนาะ
<laughs>
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมลุงยุทธพามาเที่ยวสวนนะครับ สวนที่ตรงนี้นะครับก็จะอยู่ในเขตของหมู่บ้านวังสมบัติหมู่สอง ตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นสวนซึ่ง ปลูกมะละกอฮอลแลนด์ คุณต้อยเป็นเจ้าของสวนนะครับ ทั้งเมื่อจักไรก็แน่รวมแล้ว
น่าจะประมาณ สิบ ไร่ สิบสอง ไร่ ประมาณนี้แหละจ้ะ
ประมาณสิบสองไร่
อืม
อันนี้เป็นฮอลแลนด์เลยใช่ป่ะ
จ้ะ ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ทั้งหมดเลย
จ้ะ บ่รู้เลยจ้ะ น่าจะประมาณ สามพัน หรืออาจจะ สามพัน นิด ๆ อะไรอย่างงี้ ประมาณ
แล้วพันธุ์นี้เราได้มาจาก
ซื้อเม็ดพันธุ์มาเพาะเองจ้ะ
เม็ดพันธุ์ก็มีเม็ดพันธุ์ มาแล้วเราก็มามาเพาะ
จ้ะ
แล้วเราเลือกต้นอย่างไรแล้วมันได้ต้นที่เอาลงลงปลูกนะ
อ๋อ เวลาเพาะอะก็จะใส่ไว้ สาม เม็ด สี่ เม็ด อะไรประมาณนี้ เพื่อที่จะเอามาคัดเพศ เอาเป็นต้นกะเทย
อ่าเป็นต้นกระเถยถ้าตัวเมียนี่คือบ่เอา
จ้ะ จ้ะ บ่เอา
เอาแล้วอันตอนตอนที่คัดเพศนี้อายุจักเดือนถึงมาคัดได้
น่าจะประมาณสองเดือนกว่าๆที่เป็นดอกอะจ้ะพอเห็นดอก
โอ้ต้องปล่อยให้มันโตแล้วก็ให้เป็นดอกก่อนตี
แม่นจะดูดอก
ดูดอกกันมาเป็นเป็นเป็นยังไงแล้วแก้เบิ่งอะ
แกะแกะดู แกะดูมันถ้าเป็นกระเทยมันจะมีเกสรรอบข้างจ้ะ
อ๋อดีเนาะบ่บ่เห็นของจริงเนาะ
จ้ะ
นี่สรุปแล้วเป็นกระเทยทั้งหมด
ก็บ่ถึงกับหมดจ้ะบางทีสามต้นสี่ต้นเป็นเป็นตัวเมียเป็นลูกกลมก็คือต้องเอาไว้ต้นหนึ่ง
ครับ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะให้เจ้าของสวนคุณต้อยนะพาไปเที่ยวชมข้างในนะครับ ไม่มีเพียงเท่านี้นะครับเขายังมี แขกนวล
จ้ะส้มตำ
สำหรับส้มตำอันนั้นขายแทบไม่ทันเลยนะครับอันนี้ก็ ก็จะมีการเก็บนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายซ้ำอีกในวันพรุ่งนี้นะครับตอนนี้เก็บเก็บรายละเอียดไว้ก่อนเดี๋ยวจะมาถ่ายตอนตอนที่เขาเก็บกันให้ดูนะครับเดี๋ยวไปดูในสวนนะครับอันนี้เก็บไปจากสุดแล้วนะครับ
เก็บไปได้สองรอบแล้วจ้ะ
สองรอบ รวมแล้วสองรอบนี้ได้จากตันแล้วนะ
รอบแรกออกใหม่นั่นได้ ได้ประมาณสี่กะตา น่าจะได้สักสองร้อยโลอย่างประมาณนี้ถ้าต้อยจำบ่ผิดเนาะ
อืม
แล้วรอบที่สองนั่นก็ได้ประมาณ เอ่อแปดร้อยกว่าโลเก้าร้อยอย่างประมาณนี้นะต้อยก็ลืม
รวมแล้วก็คือออกเป็นตันแล้วเนาะ
จ้ะน่าจะได้ตันหนึ่งแล้วสองรอบ
แล้วก็มืออื่นนี้อีกรอบหนึ่ง
มื้ออื่นนี้จ้ะเก็บอีกรอบหนึ่ง เพิ่งจะเริ่ม เพิ่งจะเริ่ม้แต้ม
โอ มาปุ๊ก เรื่องน้ำนี่มีปัญหาบ่
บ่อจ้ะน้ำมีหลายสระแล้วก็มีบ่อบาดาล
บ่บาดาลห้ามีมียังบ่
มีจ้ะก็จะเป็นพวกเอ่อเพลี้ยไฟไรแดง พวกแมงมุม
อ่าแมงมุม
จ้ะ
มันมาเฮ็ดซะใด
แมงมุมนี่เขาคือลักษณะจะมา มาเขาเรียกอะไรเกี่ยวกับดอกนี่แหละ
เกี่ยวกับดอก
จ้ะพอมันเข้ามามันจะทำลายเป็นพวกดอกอ่อนน่ะ พอแมงมุมเข้ามาแล้วมันจะกลายเป็นแบบ เหมือนเขาเรียกมะละกอหมากัดอะมะละกอแหว่งๆอะ
โอ้ลักษณะแบบนั้นติ
ทำให้เป็นแผลเป็น
คือการใช้น้ำนี่มันเปลืองบ่นะ เพื่อความรู้
ก็ต้องให้พอจ้ะถามว่าเปลืองบ่ก็ต้องใช้น้ำเยอะอยู่
อ่าสำหรับอ่าคนที่เริ่มต้นทำลองทำสวนมะละกอฮอลแลนด์นี้ อันดับแรกๆเลยคือไม่ยังที่จะต้องเตรียม ความพร้อม
น้ำ
อันดับแรกเลย
น้ำคือต้องมี มีน้ำแล้วก็มีที่ที่เหมาะสม
อืม
แล้วก็ ก็ต้องมีอะไรหลายๆอย่างอะเนาะมีความรู้ มี มีทุนก็สำคัญ
ทุนนี้สำคัญ
มาก
ตามที่ข้อมูลที่ได้มาบอกว่าทำมะละกอฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ในใช้ทุนสูงแม่นบ่
เออ จ้ะ เพราะว่าฮอลแลนด์เขาต้องรอแต้ม เขาจะกินปุ๋ยใช้ยาเยอะกว่าส้มตำแด่
ส้มตำนี่เฮ็ดง่ายกว่า
ส้มตำถามว่าทำง่ายบ่ ก็พอกัน แต่ว่าส้มตำเขาบ่ได้รอแต้มไง คือไซซ์ที่มันได้แบบความยาวได้ก็คือเก็บเลย
อืม
ก็เหมือนกับว่าการกินปุ๋ยอายุการเก็บเกี่ยวก็จะน้อยกว่ากันแด่
อย่างฮอลแลนด์นี่ประมาณแปดเดือนบ่
ฮอลแลนด์แปดเดือนก็ ก็แต้ม แต้มแต่ก็ยังบ่เต็มที่เท่าไร แต่ถ้าสวนที่เขาทำดีๆเก่งๆเขาแต้มเจ็ดเดือนก็มี
อายุ เจ็ดโอ้
อืม
แต่ที่สำคัญที่สุดการทำทำทุกอย่างนะสำคัญที่สุดอันดับหนึ่งเลยนะคือการตลาดแม่นบ่
ก็จ้ะ ก็แม่นอยู่
อืมการตลาดถ้าเราทำไปแล้วผลผลิตเราออกมาแล้วหาตลาดบ่บ่ได้นี่ก็โอ้โห
อืม
เนาะ
แต่ส่วนมากอะฮอลแลนด์ก็จะบ่ค่อยมีปัญหาหรอก เพราะว่าเขามีตลาดของเขาอยู่แล้วมีพ่อค้ามีอะไรที่เขาพร้อมที่จะรับซื้ออยู่แล้ว
อ๋อ เข้ามารับกลับบ้านเลยนี่บ่
จ้ะ เขาจะมีรถคิวมาขึ้นเลย
อืมโอ้โหท่านผู้ชมดูการก็อย่างที่ผมสนทนากับเจ้าของสวนนะครับการทำมะละกอฮอลแลนด์เนี่ยเขาจะยกร่องนะครับเหมือนกับที่เป็นเรียบๆเนี่ยแต่เขาจะยกชักให้เป็นเป็นร่องน้ำไม่ให้ขาดแล้วก็จะในแต่ละคันคูเขาเรียกคันคูก็จะปลูกระหว่างสองฝั่งนะครับซ้ายขวาความห่างก็ประมาณสักสองเมตรเมตรครึ่งประมาณนี้นะครับเมตรแปดสิบอะไรประมาณนี้ความห่างระหว่างต้นเต็มที่ก็สองเมตรสิบสามไร่ประมาณ สามพัน สามพัน เศษๆ สามพัน กว่าต้นเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งอาชีพที่ค่อนข้างจะใช้ทุนทรัพย์ในการมาทำสวนมะละกอฮอลแลนด์นี่ค่อนข้างสูงตามที่เจ้าของสวนเขาบอกแล้วอันดับที่ต้นๆเลยก็คือเรื่องน้ำนะครับน้ำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าอันดับแรกเลยจริงๆเลยมันต้องมาจากใจนะครับใจรักด้วยใจชอบด้วยเพราะว่าการดูแลรักษาคือไปใดบ่ได้เลยถ้าบ่ต้องคอยดูแล
ก็บ่ถึงขนาดนั้นจ้ะ
เต
ก็ไปได้อยู่
อืมเคยทำทุเรียนบ่
เคยจ้ะ แต่ว่าปลูกไว้แบบน้ำซับ บ่ได้ทำแบบเป็นจริงจัง
อ๋อปลูกไว้แค่แค่ว่าให้ให้มีน้ำเขา
จ้ะ
อ่า
อันนี้เขาเรียกสายน้ำหยดจ้ะ
สายน้ำหยด
เต็บน้ำหยด
แล้วเราให้ให้ทุกมือบ่อน้ำเนี่ย
บ่จ้ะ
จากมือให้ครั้งหนึ่งอะ
ก็ให้ แล้วแต่สภาพดินน่ะจ้ะว่าอันดินที่หม้องเฮ็ดอะเป็นดินอุ้มน้ำหรือว่าดินทรายหรือว่าดินยังไงแต่ของต้อยนี่จะให้ประมาณมื้อเว้นมื้อถ้ามีเวลาถ้าบ่มีเวลาก็เว้นสองมื้อ
อืม อันนี้มะพร้าวน้ำหอมบ่
จ้ะมะพร้าวน้ำหอม
ปลูกแซมไว้อันที่เอาทุ่งปุ้ยมาคุมอันนี้เป็นยังไงเป็นเพราะว่าไหมยัง
อันนี้คือใบล้นหลายแล้วลูกจะโดนแดดก็เลยเอามาบังแดดไว้ให้ลูก
อ๋อ
ลักษณะคือใบน้อย
รักษาสีของลูกพร้อม
จะรักษาผิวบ่ให้โดนแดดบ่ให้ด้านแดด
อ๋อ อ๋อโอ้โหเรียกว่าเป็นสวนที่ค่อนข้างจะในเขตของตำบลวังหินนะครับก็รู้เท่าที่รู้นะครับมีอยู่สามเจ้าเจ้าเนี่ยเขาของคุณนิรันดร์ซึ่งผมก็ลงคลิปไปแล้วนะครับอันนี้เจ้าที่สองซึ่งเป็นเจ้าที่เรียกว่าใหญ่นะครับจำนวนต้นก็เยอะแล้วก็งามด้วยนะครับ สามพัน กว่าต้นแต่ไม่เพียงเท่านี้นะครับก็ยังทำเป็นมะละกอพันธุ์แขกนวลนะครับแขกนวลซึ่งเป็นมะละกอที่แม่ค้าเข้าไปตำส้มตำนะครับรสเด็ดอร่อยบอกมีเท่าไหร่ไม่พอขายถ้าเปรียบเทียบกันแล้วระหว่างมะละกอส้มตำกับมะละกอฮอลแลนด์นี้อันใดง่ายกว่ากัน
ส้มตำจะง่ายกว่าจ้ะ
ง่ายกว่า
เพราะว่าส้มตำการดูแลจะน้อยกว่า
แล้วขายขายได้ไวกว่า
ถามว่าขายคือกันจ้ะ
คือการที่
อ่าเพียงแค่ว่าฮอลแลนด์เขาจะต้องรอแต้ม
อ๋อ
แต่ส้มตำเขาบ่ได้รอคือลูกได้ไซส์พร้อมที่จะเก็บก็เก็บได้เลย
แล้วตรงเนี้ยในโซนนี้ริมถนนนี้ฮอฮอทั้งหมดนี้แต่ทางในในไปเพิ่นบ่ได้ฮอนี่หมายถึงว่ามันเป็นซะใดอันนี้มันออกแดดเจอแดดก่อนนี่
คือ แม่นจ้ะอันนี้คือลักษณะที่ว่าใบเขาเหลือน้อยแต่โซนตรงไหนที่ใบเหลือเยอะๆแล้วคราวนี้ก็บ่ได้โดนแดดอีหยังอย่างนี้ก็บ่ต้องห่อจ้ะ
อ๋อ อ๋อคือสาเหตุเหตุผลที่มาฮอนี่เพราะว่าเขาสังเกตดูใบใช่ป่ะ
จ้ะสังเกต
ถ้าใบมันน้อย
ใบน้อย
ที่ท่านผู้ชมผู้ฟังได้เห็นภาพและได้ฟังเสียงนะครับนี่ก็คือภาษาท้องถิ่นนะครับก็เป็นสำเนียงที่น่าฟังไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ คุณที่ มีที่อยากจะจะลองปลูกดูนะครับ ก็ลองศึกษา ข้อมูลให้ดีนะครับ เรื่องของเรื่องคือเรื่องการตลาด
ส่วนนี้
รองลงมาก็คือเรื่องน้ำในในการปลูกนะครับ แต่เรื่องการตลาดนี่ผมว่า ถ้าเราติดต่อไว้ก็ดีนะครับ ศึกษาเรื่องการตลาดไว้ให้ดี เผื่อเราทำออกมาแล้ว มันมีตลาดรองรับแล้วก็ชื่นใจนะครับ แต่ถ้า ตลาดไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ จิตใจท้อแท้ เนื่องจากเราลงทุนไปเยอะ การทำมะละกอฮอลแลนด์นี่ ตามที่เขาบอกโอ้โหลงทุนเยอะมาก ต้นทุนสูง แต่ผลรายได้ก็ เยอะตามมาด้วยนะครับ อันใดที่แต้มที่ได้เก็บอ่ะ
แต้มที่พร้อมจะเก็บ
อย่างนี้พอพร้อมหรือยังนะ
ได้จ้ะ
มันมันออกเรื่องเรื่องนี้นะ
ได้จ้ะอันนี้ได้ละแต้ม
อันนี้คือ อันนี้คือแต้มมาที
จ้ะ
ที่สุกเลยเรื่องเลยก็มีเนาะ
จ้ะมีเลยเหลือง
อืม อันนี้เวลาเขาเก็บนี่เขาต้องห่อเอากระดาษห่อบ่
มีโฟมจ้ะโฟมที่คือสุบแบบสุบแอปเปิลน่ะจ้ะ จะมีโฟม
อ๋อมีโฟมโดยเฉพาะ
นี่ก็แต้มนี่ก็แต้ม
นี่ก็เก็บได้แล้วครับบ่
จ้ะมืออื่นนี่ก็เก็บได้เลย อันนี้ก็สุกสุกก็เอา
โอ้
สุกก็แยก ก็เขียนว่าแยกสุก
โอ้ยโอ้ยมันมีซ่องยางแต้มก็คือแต้ม
จ้ะ
อันนี้แต้มแต้มได้สุก
อันนี้สุกจ้ะอันนี้ก็สุก อันนี้แต้ม มันมันจะมองเห็นเห็นนิดเดียวเห็นไหมเนี่ย
เออนี่เออแต้ม
อ่านี่แหละพอพรุ่งนี้จะชัดขึ้นมาอีกหน่อยนึง
อันนี้คือมืออื่นนี่เก็บได้แล้วครับบ่
จ้ะนี่ก็เก็บได้นี่ก็เก็บได้อันนี้ก็สุก
มืออื่นมืออื่นก็แปลว่าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะเก็บ
ลูกนี้ก็ต้นนี้ก็จะได้หลายลูกอยู่ประมาณ ประมาณ สี่ห้าลูกได้อยู่จ้ะต้นนี้ มันจะเต็มอยู่ข้างใน
เอ๊ะ คือได้สัมผัส สัมผัสแล้วว่าลูกเนี่ยประมาณจักโลกะได้ป่ะ
ลูกนี้น่าจะประมาณโลโลโลน้อยๆจ้ะ
โลน้อยๆเอ่อที่ผ่านมาที่ส่งไปวัง
จ้ะ
รอบสุดท้ายนี้ได้ได้โลเท่าไหร่ละ
โลละยี่สิบจ้ะ
ยี่สิบ อันนี้ก็ประมาณ ประมาณยี่สิบกว่าบาทเนาะ
จ้ะ
โอ้ แล้วต่อไปเวนหน้าหมายถึงว่ารอบหน้าเนี่ยนะครับเนี่ยช่วงเนี้ย
ก็จะเต็มไล่ขึ้นมาเรื่อยๆจ้ะอันนี้ก็จะเก็บประมาณ
เอ่อไล่ขึ้นมา อันใดที่เขาเอิ้นคอลาง
อันนี้
อันนี้ขอล่างไง ขอดิน
อันนี้คือคือคือเริ่มแรก
เริ่มแรก
จ้ะก็
ดิน
ยาวไปหมดนี่แหละเขาเรียกหนึ่งคอก็
มันนี่ไปไล่ๆไปเรื่อยๆใช่ปะ
ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยจ้ะ
โอ้เก็บ ตลอดปีเลยวันนั้นนะ
ก็บ่ถึงตลอดปีหรอกเดี๋ยวเขาก็จะเป็นรุ่นของเขาแล้วเขาก็จะมาหยุด
หยุด
พอหยุดเขาก็เรียกหมดคอแล้วคราวนี้ก็เขาจะพักต้นของเขาแล้วเขาก็จะออกดอกใหม่อีก
เอ่อช่วงนั้นเขาต้องเพิ่มให้ปุ้ยเลยบ่
ก็ต้องดูแลเหมือนเดิม
แต่ปุ้ยนี่ยังให้อยู่บ่ได้นะ
ให้ปุ๋ยให้น้ำเหมือนเดิมจะให้ตลอด
เหมือนเดิมทุกอย่างเลย
จ้ะ
หลักๆนี่ปุ้ยนี่ใส่ของใส่
ยาล่าจ้ะ
ยาล่า
จ้ะ
มันเป็นเคมีหรือว่าเป็นอินทรีย์เคมี
เป็นเคมีจ้ะ
เป็นเคมีแล้วพวกปุ๋ยฮอร์โมนฮอร์โมนอย่างพวกนั้นเลย
มีมีใช้ฮอร์โมนใช้ยาใช้ หลายๆตัวฉีดนะคะจ้ะ
อ๋ออันนี้ต้องศึกษาเนาะ
จ้ะ
ฮอลแลนด์นะครับเป็นมะละกอกินสุกก็ได้รับความนิยมจาก ตามภาษา นั่นหน่อยก็เขาเรียกว่าผู้บริโภค ภาษาภาษาชาวบ้านก็คือกินนะครับชอบกิน กินสุก อันนี้ก็พูดถึง มันเป็นย่างโลนนะหรือว่ามันนั่นเลย
อ๋ออันนั้นเป็นไวรัส
อ้าวมีไวรัส
มีจ้ะ
ไวรัสไม่ย่างล่ะ
เป็นไวรัสต้นเขาเป็นแล้วก็ตัดเลยอะจ้ะ
โอ
ตัด้ทิ้งเลย
แมนแมนที่ไวรัสไอ้จุดวงแหวนบ่
แม่นจ้ะ
แม่นนี่
จ้ะ
มีบ่ต้นที่ยังไม่ได้ตัดมีบ่ได้ยักเห็นจัง
ไม่มีจ้ะตัดหมดแล้ว
ตัดทิ้งหมดแล้วตี
จ้ะอันนี้คือก็เป็นไวรัสก็ตัด
เขาบอกว่าถ้าเป็นแล้วบ่ต้องเอาไว้เลย
แม่นจ้ะ
ตัดเลย
ตัดเลย
เออทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็มี ท่านผู้รู้ที่อยู่จังหวัดจันทบุรีเขาเคยมีประสบการณ์ทำสวนทุ สวนมะละกออันนี้มาก่อนนะครับเขาบอกว่า สิ่งที่ควรระวังที่สุดก็คือ ไวรัส จุดวงแหวน พอเขาได้ได้ลงต้นไหนนะครับมันจะลามไปจนหมดอ่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียดายเขาบอกให้ตัดทิ้งเลย ให้สิ้นซาก ก่อนที่มันจะลุกลามไปจนทั่วสวนนะครับ เป็นความรู้ที่ ท่านผู้นั้นก็ได้แนะนำมา ก็ตื่นตาตื่นใจนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว หลังจากนี้ ผมจะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้ ทุกคนได้ชม ช่วงที่เขาเก็บกันนะครับเก็บกันพรุ่งนี้ เพื่อจะส่งตลาดแล้วนะครับ ก็เป็นที่น่าชื่นใจมาก ค่อนข้างดกเนี่ย อันนี้เก็บได้เบิดใช่ปะ
จ้ะประมาณ โอ้ต้นนี้หลายลูกเจ็ดแปดลูก
เออ
เจ็ดแปดลูก
แปดลูกกันมาตามก็หกโหล
อ๋อต้นนี้น่าจะได้ สองลูกสามลูก
อืมอืม แม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวสวนตรงนู้นตรงนี้นะครับ มันก็ทำให้ จิตใจ สบายๆนะครับ อยู่กับธรรมชาติ ในเขตของตำบลวังหินนี่รู้สึกว่า เมื่อก่อนจริงๆจะทำข้าวโพด ข้าวโพดกันเยอะนะครับ ทำถั่วเขียวถั่วมันหลังจากนั้น แต่เดี๋ยวนี้เขาทำสวนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนมะละกอสวนทุเรียน โอ้หลายอย่าง สวนกล้วย มันมีทั้งกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่ เล็บมือนางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีเยอะ เพราะฉะนั้นก็ดีใจกับพี่น้องที่เป็นเกษตรกรหรือชาวสวน ชาวไร่ชาวนานะครับ มาผัน มาทำสวน ซึ่งได้เงินได้ทองกันค่อนข้างเยอะ ผมไม่มีปัญญาแล้วครับ ผมมันอายุเยอะละ ก็เลย มาขอแอบดูของคนอื่นแล้วก็ชื่นใจกับเขา ไม่ไม่ได้อิจฉานะครับ ดีใจกับเขาที่ ความสำเร็จที่เขาทำมาประสบแล้วนะครับ ประสบความสำเร็จ วันนี้ก็จะ เป็นเพียงเดินดูชมบรรยากาศภายในสวนนะครับ พูดคุยกับเจ้าของสวน ข้อมูลต่างๆที่พูดคุยกันไปก็อาจจะทำให้ทุกคนที่มีความคิดอยากจะลองปลูกดูก็เป็นแรงบันดาลใจได้นะครับ ลองศึกษาดู แล้วไว้วันพรุ่งนี้ผมจะย้อนกลับมาสวน นี้อีกครั้งหนึ่ง เป็นช่วงที่เขากำลังจะเก็บกันนะครับ เก็บเพื่อส่งตลาด เดี๋ยวคอยพบในช่วงนั้นครับ ช่วงนี้เดี๋ยวหยุดพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วงหน้านะครับ